มาม่าซองสีชมพู
วันนี้เราจะมาทำ
มาม่ากัน มาม่ารสเผ็ดซองสีชมพูอย่าไปดูวิธีทำกันเลย
นี่ อันนี้ก็ปรุงแล้วนะ
ได้แล้วมั้ง ได้แล้วได้แล้ว
ต้องมุ่งไป
ไส้กรอกไส้กรอก
ใส่หมดเลยนะ
กรอก
เดี๋ยววันนั้น
มาดูน้องติเวอร์ชันหั่นไส้กรอก
ไม่ของตีไม่จ้า
ตัดแบบนี้ตัดอืม
โอ้โหยากอะ
ฝีมืออาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะ อืม
อืม
จับไปดีไม่งั้นมีดบาดปุย อ่ะอ่ะ หั่นให้
ไอ้ยะแรง
มาม่าเสร็จแล้ว
ลวกหน่อย เดี๋ยวสิ
มาถึงเวลาทำไส้กรอก
เดี๋ยวมันเดือดก่อนนะแล้วก็เอานั้นลงไป
อย่าเล่นน้ำไปดุน
ให้น้ำเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ลง
ไปดุนอย่าเล่นน้ำ
แล้ว
เดี๋ยวลองตีก่อนเอาข้าวลงไปนะเอาลงไปนะ ได้ไม่ได้
อยากทำแบบมือเนี่ย
ได้เอา
สาม เชฟสาวแตก ลองให้ไส้กรอกเดือด
ไม่สุกใช่ไหมไข่ดาวโปะบนเลย
ไส้กรอกเสร็จแล้ว อืม หอมจริงๆต่อไปทอดไข่ดาว อันนี้บอกก่อนว่าแบบลวกนะแบบลวกนะ ไส้กรอกกินสิ ในเชฟ เชฟให้แม่ทำนะไม่ได้เชฟทำมาเอง
เนียน
มาเดี๋ยวป้อน
โอ้ยไม่เป็นไร ร้อน
นี่เลย เป็นไง
ร้อนจัง
เชฟกินกินโชว์ อินโทรสอืม อาหารเสร็จหมดแล้วเย้ เราจะมาเริ่มปรุงกันปรุงอะไร ปรุงนี่เลยมาม่า
จะไหวไหมเนี่ย ไม่เด็กใจไหม
เชฟจะกัดแล้วกินเหรอ อืม อืม
ไม่มีกรรไกรอ่ะ
ดาวเยิ้มๆ อันนี้อร่อยอร่อย
อ้ายยะ
นี่เน้นๆเลย เน้นๆเลยเออ เออ
ร้อยมัน
อืม อือหือ อือหือ ดูซอสสิ ดูซอสสิ
เลยไหมอ่ะ
ให้คลุกเลยไหม
ไม่เดียวตา
ทำไมไม่โรยทั่วล่ะ
ไม่เป็นไรผม
ไอเชฟนี่ เชฟรีวิว
อ่า
มา
อีจับ
นี่เป็นไง เป็นไง
เดี๋ยวนะ
ดูดูดูมาดูผงมาดูผง นี่ อร่อยห่อเอาหมด อีเชฟ
หมด จังครับ
ไอเชฟดีอืม อย่า อืม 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 นี่ มามาดูเชฟคุกเขากันเลยนะทุกคนนะเอา
โอ้ยเหนียวนะ
นี่นี่
โหย
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูตอน เชฟคุกข้าวเสร็จกันแล้วนะทุกคน
อืม
เราจะมาเริ่มเอาไข่ ไข่ดาว มา มาผสมไส้กรอกนี่คือแบบเอาโดยให้ทั่วทั่วเลยนะ อืมเกาหลีจริงๆ เหลือไส้กรอกไว้ให้สักสองชิ้นได้ไหม อืม อร่อย
อืมอย่างต่อไปขาดไม่ได้
อืมอืมซาได้ <laughs>
อืม
อืม อืม ไหนชิมเลยชิมเลยกินเลย อืม
เอ๊ะ พอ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 
เอาจาน
น่ากินแน่ ขอกินได้ไหมคุณเชฟ
กินเลยอ่ะ
อืม
กินหมดไหมนี่
ไม่หมดหรอก โอ้โหเชฟนี่ห่วงน้ำเหลือเกิน เป็นไงกลัวเป็ดเหรอ หืม หืม คลิปวันนี้ก็จะเพียงเท่านี้แต่เราจะมาดูเชฟกินสองคำ
เดี๋ยวจะให้กินให้หมดก่อน
มา เริ่ม
อืมไม่อร่อยมากเลย
กินหน่อยกินหน่อยสิ ไหนก่อนไส้กรอกเยิ้มๆจุ่ม วันนี้เราจะเอาไส้กรอกเยิ้มๆจุ่มจุ่มไข่ดาวกันนะ จุ่มเข้าไป
เจ๊
จุ่มเข้าไป
เจ๊เจ๊
แล้วก็จุ่มเข้าไป
เจ๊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 
อืม อืมอร่อย จะเริ่มกินแล้ว เร็ว กิน รสชาติเป็นไง เป็นไงเป็นไง อร่อยอืม
เอาตามที่คุณนั่ง
หนึ่งสองสาม
ขอไส้กรอกด้วยอันนึงให้ครบท็อปปิ้ง
กินกับเบียร์นี่นะ
เอออันนี้อันหนึ่งให้ครบท็อปปิ้ง
กินได้แล้วสิ อืม
น้ำ รวมหมูไก่กับน้ำสามช้อนโต๊ะให้สุก ไปเด้อ
โอ้ยสบายครับ แค่นี้ ใช่ไหม
มาจิ้มกันเอามาจิ้มเลย เอาตึ้งตามกินแล้ว ใส่น้ำ
ไปแค่นี้พ่อ
เดี๋ยว
มาดูน้องกินไข่ดาว ยังเป็ดอยู่